ตอนนี้ป้าก็มาดูคุณลุง ปูหญ้านะคะ ปูแผ่นหญ้า นวลน้อยนะคะ ตรงริม น้ำตกด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราทำเองตลอดนะคะ เวลาจัดสวน ลุงกับป้าก็ทำเองตลอดนะคะ เราไม่ได้จ้างใครทำให้นะคะ เพราะว่าเรา ก็ทำตามประสาเรานี่แหละ ถ้า ถ้าจ้างเขามาจัดสวนให้ โอ้โห จะแพงมากเลยค่ะ ค่าจ้างจัดสวนนี่แพงมากเลยนะคะ เราก็เลย ทำไปตามประสาเราเองนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้แหละนะคะ ป้ากับลุงก็ เมื่อก่อนป้าก็จะลุยนะคะ ก็จะช่วยกัน แต่ตอนนี้ป้าทำงาน ป้าเป็นยูทูบเบอร์ ป้าก็ต้องทำงาน คุณลุงก็เลยต้องทำคนเดียวกับน้องปอมช่วยกันนะคะ ป้าก็เลยเป็นคนถ่ายนะคะ ป้าก็เป็นคนถ่ายเองเลย เป็นพิธีกรเองเลย น้องปอมกับคุณตาก็ เป็นคนจัดสวนไปนะคะ วันนี้ อันนี้นะคะก็ให้ อ่า ก็อัปเดตให้ดู วิถีชีวิตบ้านๆของเราชาวกระท่อมชมจันทร์นะคะ ดูว่า ทำยังไงนะบ้านเราจะน่าอยู่ ช่วงที่เราส่วนมากก็จะได้อยู่บ้านด้วยตอนนี้เราจะอยู่บ้านยังไงให้มันมีความสุขสดชื่น ทำงานอยู่ที่บ้านแต่ไม่เครียดอะไรแบบนี้เนาะ เราก็เลยมีความคิดว่าโอเค ปรับปรุง น้ำตกที่อยู่หน้าบ้านตรงนี้ให้ดูสะอาดสวยงามขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง เรียนให้ทราบจริงๆว่าเมื่อก่อนนี้มันสวยมากนะคะ ทำใหม่ๆนะคะ ดอกไม้ดอกไร่อะไรก็เต็มเลยนะคะ กล้วยไม้นี่ก็จะเต็มเลยนะคะ ดอกไม้นานาชนิด ที่เรามาจัดแต่งให้มันบริบทเหมือนเป็นป่า แล้วก็มีดอกไม้ในป่าอะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ อาจจะไม่มีดอกไม้เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันดูสวยขึ้นดูสะอาดขึ้นเพราะสนามหญ้า เพราะหญ้านวลน้อยมาปูตรงนี้มันก็โอเคเนาะ มันก็จะทำให้บริบทริมบริเวณรอบๆหนองน้ำนี่มันสะอาดขึ้นนะคะ สะอาดขึ้นแล้วก็ดูสวยงามขึ้นด้วยใช่ไหมคะ นี่สะอาดขึ้นแล้วก็ดูสวยงามขึ้นเลยนะคะ มาหัน เวลาที่เราปลูกหญ้านวลน้อยนะคะ เราจะต้องเอา หญ้านี้ให้มันลงถึงให้รากลงถึงดินทุกพื้น ทุกพื้นที่ ต้องให้ลง ถึงดินนะคะ รากหญ้า เพราะว่าถ้าเราเอามาทับซ้อนกันไว้ จะว่ามันสวยงามอยู่นะคะ ปูมาทับกันไว้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ก็ไม่ได้นะคะ มันจะตาย ถ้าเราเอาทับกันไว้มันก็รากที่อยู่ข้างบน มันไม่สามารถที่จะอยู่ข้างล่าง เออมันไม่สามารถที่จะหยั่งรากลงไปมันก็จะตาย และไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่าง มันโดนหญ้าที่อยู่ข้างบนทับไว้ มันก็จะตายเหมือนกัน ก็คือสรุปแล้วก็คือไม่ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะเอาหญ้าทับกันได้ จะต้องตัดออกให้พอดี แล้วก็ให้รากลงถึงดินกันทุก ทุกผืน ทุกผืน ทุกแผ่นหญ้านะคะ ต่อให้หญ้าเราเหลือ แผ่นสวยงามยังไงเราก็ต้องตัดออกนะคะ ต้องเสียสละ ต้องสละทิ้งนะคะ ต้องสละทิ้งไม่ใช่เสียสละนะคะ ต้องสละทิ้ง โดยการตัดออกนะคะ อ่า ตัดออกเพื่อที่จะให้รากหญ้ามันลงถึงดินทุก ผืนทุกเอ่ออนูเหมือนที่ป้าบอกนะคะ อันนั้นที่ย้อยลงมาคืออะไรคุณลุงเอาออกหน่อยดำๆนะ ไม่ไม่ เออ นั่นแหละ ตากล้องนี่ตาดีเด้ ตาดี ดูช่วยกันนะคะ ดูดูช่วยกัน ตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ฝนจะตกไม่ตกไม่ไม่เกี่ยวตรงนั้นนะคะ เราจะต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ โอ้ น่าจะไม่สำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ ทุบ หญ้านะคะ ลงไปให้มันจมลงไปในโคลนในดินนั้น หนึ่งนั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกหญ้านวลน้อยนะคะ ถ้าเราวางแผงหญ้าเอาไว้แบบนี้ร้อยทั้งร้อยมันไม่ติดนะคะ มันไม่ติดหรอกนะคะ เพราะว่าหญ้านวลน้อยนี่มันรากที่เขาปลูกมาก็คือมันสั้นมาก
เอาปิดน้ำ
วิธีการของเราก็คือเราจะต้องทุบให้รากหญ้านี้มันจมลงไปในดินนะคะ ซึ่งซึ่งต้องใช้จอบนะคะ แต่ปรากฏว่าจอบของเราหาไม่เจอนะคะ ตอนนี้ ไม่เจอจอบนะคะ ไม่รู้จอบอยู่ไหน อันที่จะใช้ทุบหญ้าให้มันลงไปในดินนี้ก็คือจอบนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีจอบแล้วไม่รู้จะทำยังไง คุณลุงจะเอาไม้เล็กๆมันมาทุบนั้นมันไม่น่าจะโอเคนะคะ มันไม่น่าจะได้ แรงมันอัดมันจะไม่ถึง ว่าสิ